ต้อนรับเข้าสู่ช่องคนหัวหมุดปักทุกจุดหยุดเบาหวานนะครับ EP นี้ก็เป็น EP ที่ทำเมนูอาหารสำหรับคนเป็นเบาหวานหรือคนรักสุขภาพนะครับต้องการลดน้ำตาลในเลือดครับก็เป็นเมนู หมูกรอบผัดเผ็ดเห็ดหูหนูใส่น้ำตาลหล่อฮังก้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันเลย ครับส่วนผสมของผัดหมูกรอบผัดเผ็ดเห็ดหูหนูนะครับเริ่มต้นด้วยเราใช้ พริกแกงนะครับพริกแกงผัดเผ็ดแล้วก็กระเทียมนะครับผงปรุงรสสักประมาณ1ช้อนชาพูนๆนะครับ ที่2เราก็ใช้เม็ดพริกไทยสดนะครับ ที่3เราใช้พริกชี้ฟ้า แล้วอันที่4เราใช้กระชายนะครับกระชายหั่นฝอย แล้วก็ ใบมะกรูดนะครับ ซึ่งพวกนี้ถ้าเกิด เราไปที่ตลาดเนี่ยเขาแพ็คไว้แล้วนะครับซื้อแบบเป็นแพ็คเลยก็ได้ ครับต่อจากนั้นก็เป็น หมูกรอบนะครับ เตรียมหมูกรอบแล้วก็เห็ดหูหนูใส่เยอะหน่อยเพราะว่าเราจะให้เมนูนี้เป็นเมนูสำหรับสุขภาพสำหรับคนเป็นเบาหวานนะครับ แต่ texture ของมันเนี่ยก็จะกรุบกรอบทั้งหมูกรอบทั้งเห็ดหูหนูเลยนะครับเดี๋ยวไปดูวิธีทำกันนะครับวิธีทำก็ง่ายๆเหมือนเดิมนะครับก็คือเอาส่วนผสมนะครับ เตรียมไว้ก่อนเลย ครับแล้วก็ส่วนผสมใส่ไว้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะลงผัดพร้อมกัน เม็ดพริกไทยเนี่ยเราลูดออกนิดนึงก็ได้นะครับ แล้วก็เหลือไว้เป็นช่อๆบ้างเผื่อบางคนชอบเคี้ยวนะครับ ใบมะกรูด ครับกระเทียมเดี๋ยวเราผัดเลยนะครับไม่ต้องเจียวกระเทียมก่อน แล้วก็น้ำพริกผัดเผ็ด ผงปรุงรส ครับแล้วต่อจากนั้นก็ใส่น้ำตาลหล่อฮังก้วยนะครับน้ำตาลหล่อฮังก้วยประมาณ1ช้อนโต๊ะน้ำตาลหล่อฮังก้วยตราเบาๆนะครับเป็นน้ำตาลหล่อฮังก้วย premium food grade นะครับใส่สำหรับทำอาหารใส่เครื่องดื่มอะไรก็ได้นะครับ ครับเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการผัดแล้วเดี๋ยวเราไปปรุงในกระทะกันเลยใส่น้ำมันนะครับเตรียมรอให้น้ำมันร้อน ครับใส่หมูกรอบลงไปก่อนนะครับเพราะว่าหมูกรอบที่เราซื้อมาเนี่ย มันยังไม่ค่อยกรอบเท่าไหร่มันซื้อที่ก็ทำสำเร็จรูปนะครับ เราเอามาผัดให้มันร้อนแล้วให้มันกรอบเหมือนเดิมก่อน เราทอดใช้ระยะเวลาสักพักหนึ่งนะครับ ให้หมูมันอยู่ตัวแล้วเป็นดูกรอบเหลืองนะครับ ครับพอทอดเสร็จนะครับ เราก็เอา อย่างแรกลงเลยนะครับ ก็คือเครื่องแกง ลงไปแล้วก็เอาส่วนผสม เห็ดหูหนูเลยนะเนื่องจากว่า เครื่องปรุงทุกอย่างเนี่ย มันสุกอยู่แล้วนะครับเห็ดหูหนูก็ สุกไวมาก ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราลงไปผัดพร้อมกันได้เลยนะครับ เพราะมันจะสุกเข้ากันเลย ครับก็ขยี้เครื่องแกงครับ ครับเราก็ผัดไปเรื่อยๆนะครับ เห็นว่ามันจะไม่มีน้ำเท่าไหร่แล้วเราก็เติมน้ำเข้าไปนิดนึง ไม่ต้องเยอะนะครับเดี๋ยวจะแฉะ ผัดเผ็ดก็จะคล้ายๆผัดเผ็ดหมูป่านะครับ รสชาติกับ texture อะไรก็คล้ายๆผัดเผ็ดหมูป่า แต่มันจะได้ความหนุบหนับของเห็ดหูหนู นี้เราก็ชิมนะครับ ก่อนที่เราจะเติมน้ำปลาหรืออื่นไปว่ามันเค็มหรือยัง ครับยังขาดเค็มอยู่นิดนึงเราใส่น้ำปลานะครับ ผมใช้น้ำปลาผมไม่ใช้เกลือนะครับ น้ำปลาก็น่าจะประมาณ1ช้อนชา1ช้อนชาครึ่งนะครับ เราก็ผัดต่อไป เนื่องจากทุกอย่างเนี่ยมันสุกอยู่แล้ว เราก็ผัดให้มันหอมนะครับ ครับ ประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปจัดจานกัน ครับก็เสร็จแล้วนะครับ เมนูหมูกรอบผัดเผ็ดเห็ดหูหนู ใส่น้ำตาลหล่อฮังก้วยตราเบาๆเนี่ยนะครับ ครับรสชาติก็จะเค็มเผ็ดหวาน ครับ แล้วก็สำหรับคนที่ต้องการ ลดน้ำตาลในเลือด แล้วก็เป็นเบาหวานแล้วก็กินให้มันเป็นยาแล้วมันหายนะครับ ผมแนะนำเลยว่าอย่าทานกับข้าวเหมือนเดิมนะครับ ถ้ากินทานข้าวจาน2จานนี่ก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลยครับ หรือจะทานข้าวครึ่งจานก็ไม่ช่วยอะไรเลยครับ ต้องเปลี่ยนมาเป็นเต้าหู้นะครับ กินกับอะไรก็ได้ แต่ขอให้ข้าวเนี่ยเปลี่ยนเป็นเต้าหู้ เต้าหู้ก็เป็นเต้าหู้ที่ซื้อจากตลาดนะครับ เอามาบดบดบี้ๆเนี่ยมันจะคล้ายๆกับข้าวนะครับ กินกับเต้าหู้ทุกมื้อนะครับ ใช้เวลาไม่เกิน6เดือนนะครับ น้ำตาลจะลดจนเป็นปกติเลยสำหรับผมนะครับ และนี่คือเมนูที่วันทำวันนี้นะครับ ก็คือผัด หมูกรอบผัดเผ็ดเห็ดหูหนูใส่น้ำตาลหล่อฮังก้วย ครับนี่หน้าตาของผัด หมูกรอบผัดเผ็ดใส่เห็ดหูหนูแล้วก็ใส่น้ำตาลหล่อฮังก้วยนะครับก็จะเหมือนผัดเผ็ดหมูป่าเลยอร่อยมากครับทานกับเต้าหู้หรือกับข้าวก็อร่อยแต่สำหรับคนเป็นเบาหวานผมเน้นอีกทีนะครับว่าควรจะกินกับเต้าหู้นะครับซื้อเต้าหู้ติดบ้านไว้เลยนะครับ ครับ EP นี้เราก็ได้อีกหนึ่งเมนูแล้วนะครับครับก็ขออนุญาตจบ EP นี้ด้วยเมนู หมูกรอบผัดเผ็ด ใส่เห็ดหูหนูใส่น้ำตาลหล่อฮังก้วยนะครับ รายการคนหัวหมุดปักทุกจุดหยุดเบาหวานนะครับสวัสดีครับ